Zombie Apocalypse.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดต่อ part สามเลยครับ อ่า หลังจากตอนนั้นนะครับ ที่ผมจะทำห้องเก็บของใช่ปะล่ะเนี่ยเนี่ยแต่ยังทำไม่เสร็จไง เราก็มาทำต่อใน part นี้นะครับ อ่า เฮ้ยเหลือหินอยู่หรือเปล่า ไม่เหลือแล้วนะครับ แล้วก็ลงไปขุดหินต่อเลยนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเอาชีวิตรอดเป็นซีรีส์ไปเลยนะครับ อันนี้จะเอาชีวิตรอดเลยเลย เอาชีวิตรอดเพลินๆนะครับ อัน อันนี้ไม่ได้ลงคลิปวันเสาร์นะครับ เพราะ แต่ว่า ไม่ว่างไง ไม่ว่างไง ต้อง ต้องไปสอบ เออ ผมลืมเลย เหมืองมันอยู่ตรงนี้ครับ ลืม ชึบ ชึบ ผมต้องไปเรียนพิเศษไง ภาษาอังกฤษ English อะไรของมันไม่รู้นะครับ อ่า ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอก English English อะไรไม่รู้นะครับ อ่า แล้วก็ขุดหินกันดีกว่านะครับ เราไม่ต้องมาเล่าเรื่องการเรียนนะครับ เรา เราเป็นเกมเมอร์ครับ เรา เราเป็นเกมเมอร์ครับ อ่า เล็บ โอเค ผมโคตรอยากตายเลย ผมโคตรอยากตายตรง ตรง ตรงเนี้ยครับ แล้วผม แล้วผมจะได้ขึ้นไปได้ <laughs> ขึ้นไปได้แบบฟรีๆครับ ไอ้หน้าหมาโง่ หูปลาไปซะไอ้มาโค เดี๋ยวอีกไม่กี่ตอนก็กลายเป็น เป็น เป็นขี้แห้งไอ้ท่าน ให้ท่านกินและโง่ ตื่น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 แล้ววะ ตื่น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  สเต็กสเต็กอะไรอย่างหรือเปล่า ไม่เหลือเนาะ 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 เตอร์ โอเคครับ เราเอาอีเตอร์หินไปขุดดีกว่า อ่า อืม อ่า <laughs> จะอ่าอ่าอ่าอืออืออะไร โอเค แล้วก็ไปขุดหินกันต่อเลยนะครับ อืม อ่าแล้วก็ขุดไปเลยนะครับแล้วก็เจอเหมืองอีกแล้วนะครับ ลงเอาหินแป๊บ เราจะแค่เราแค่เราแค่ลงมาเอาหินครับเราไม่ท้าทายครับเราเรายังไม่มีชุดชุดเกราะครับ ร้อยร้อยผมมีเหล็กก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไปลงเหมืองครับ อ่าแล้วก็ขุด เลี้ยวอย่างนี้เลยครับ ผมยังไม่มีนะ ให้ครบให้ครบหกสิบสี่บล็อกแค่นี้แหละครับ อ่า ตอนนี้ก็ตอนสิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่สิบเอ็ดนั่นเองสิบเอ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนาที น่าจะใช่นะ ผม ผมเพิ่งเก้าขวบไงเพิ่งเก้าขวบไง อ่า หกสิบสี่ครับ ชึบชึบ ผมขอตัดตัดคลิปตอนผมเดินขึ้นไปถึงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมเดินขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะครับ ใช่ครับแล้วมันแล้วมันก็มืดพอดีครับ งั้นเรามานอนกันดีกว่าครับชึบ โอ้เดี๋ยวผมคลิกขวารอเลยครับ เดี๋ยวกินน้ำก่อนครับ กินน้ำนะครับ อ่า โอ้ยยังไม่ได้เหรอ บล็อก ผมค้าบล็อกนี้ได้นี่นี่ แล้วก็นี้ นี้ได้ บล็อกฐาน ว่าแล้วได้แล้ว เย้ โอเค เราไปสร้างต่อกันเลยดีกว่า ชึบชึบชึบ เออปะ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  เดี๋ยวผมทำไว้ว่าตรงนี้มันจะมีกระจกสองกระจกครับ ต่อบล็อกขึ้นไปนี่ กดชิป นะครับ F โอ้ย กดผิดครับ กด F สิ F F F โอเค โอเค นี่ผมวางบล็อกแบบรัวได้นะครับนี่ผมคลิกขวาแบบรัวๆเลยครับ โอ้ อ่า อยากเจอลุงแซนดิสจังเลย ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มา <coughs> เป็นหวัดครับเป็นหวัดสงสัยจะเป็นมะเร็ง กินน้ำแป๊บ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำอะไรสามารถบอกได้นะครับ อ่า บอกมาเลยผม ผมจะทำให้ ทำทุกอย่างเพื่อท่านผู้ชมครับ แต่ <coughs> บล็อกเดียว ชึบ เฮ้ยเรายังเหลือทอสอยู่เราปักทอสพวกนี้ไปเลยเด้อ อ่าปักทอสพวกนี้ไปเลย อันนี้มองพวกเหนือ โอเค ตกน้ำจอมแจมจอมเหยียบ เดี๋ยวผมเผาเนื้อก่อน ขอคาบล็อกถ่านก่อนแป๊บนึงครับ บล็อกถ่านมันอยู่ได้นานกว่าไง ผมว่าผมขุดตรงนี้เลยดีกว่า อ่า เพราะเป็นความสบายสบายนะครับเราขุดไปตรงนี้เลยนะครับ อ่าเพื่อความสบายเราขุดไปไปตรงนี้เลย อ่าถ้าเกิดใครอยากให้ผมสร้างบ้านเป็นไม้แทนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ อ่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆ <coughs> เอ้ยสงสัยจะเป็นมะเร็งเป็นหวัดครับเป็นหวัด ยี่สิบแปดพอแล้วครับ โอ้ยแค่แป๊บเดียวได้แล้วครับ โอเค อุ้ยเลือดบุกขึ้นรัวๆเลยว่ะ อึบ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  อึบอึบอีฟ อีฟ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  นี่อีฟ อีฟ กรอบกรอบกรอบ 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 โอ้โหเหลือเยอะเลยครับเห็นไหมครับผมบอกแล้วมันดีอย่างนี้นี่เออเห็นไหม อ่า ขุดเลยครับขุดเลยครับผมมองเห็นนะครับ ไม่รู้ว่าผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะครับ อืม ตกลง เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ เออ ตรงนี้นะครับ ชิป